ใครอยากฟันขาวอยากฟันสวยก็ต้องแปรงฟัน ใครอยากฟันดำและฟันหล่อก็ต้องแปรงฟัน อยากจะมีลมหายใจหอมยิ้มให้ชื่นบาน มา มา มาเราแปรงฟันกันเถอะ ฟันผุผุเห็นเป็นรูมันดูไม่ดี
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในหน่วยฟันสวยยิ้มใสค่ะ วันที่ 1 เรื่อง รูปร่างและส่วนประกอบของฟันค่ะ รูปร่างของฟัน ฟันเป็นอวัยวะที่อยู่ภายในช่องปากของคนและสัตว์ มีส่วนรากติดอยู่กับขากรรไกร และมีฟันโผล่พ้นเหงือกออกมาค่ะ ส่วนประกอบของฟันจะมีชั้นเคลือบฟัน ชั้นเนื้อฟัน และโพรงประสาทฟัน ให้เด็กๆ สังเกตดูฟันของตนเองว่ามีรูปร่างเหมือนตัวอย่างที่ครูให้ดูไหมคะ เดี๋ยวให้เด็กๆ ลองยิ้มที่กระจกนะคะ ว่าฟันของเด็กๆ เป็นอย่างไร แล้วพบกันใหม่วันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครอยากฟันขาวอยากฟันสวยก็ต้องแปรงฟัน ใครอยากฟันดำและฟันหล่อ
วันที่ 2 เรื่องประเภทของฟัน วันนี้ครูมีคลิปความรู้เกี่ยวกับประเภทของฟันมาให้เด็กๆ ดูนะคะ ไปชมพร้อมๆ กันเลยค่ะ
ฟันผุผุเห็นเป็นรูมันดูไม่ดี
เด็กๆ ทุกคน วันนี้คุณครูจะสอนให้เด็กๆ รู้จักอวัยวะในช่องปากของเรา อวัยวะในช่องปากของเราประกอบด้วย ฟันตัดด้านบน ฟันเขี้ยวด้านบน ฟันกรามด้านบน ฟันตัดด้านล่าง ฟันเขี้ยวด้านล่าง ฟันกรามด้านล่าง เหงือก แล้วก็ลิ้น ฟันของคนเรามีสองชุด ชุดแรกเรียกว่าฟันน้ำนมมี 20 ซี่ ฟันชุดที่สองเรียกว่าฟันแท้ มีทั้งหมด 32 ซี่ เมื่อฟันน้ำนมหลุดออกไป ฟันแท้ก็จะขึ้นมาแทนที่ และถ้าฟันแท้หลุดออกไป ก็จะไม่มีฟันชุดใดขึ้นมาแทนอีก เมื่อเวลาเด็กๆกินอาหาร ฟันตัดด้านหน้าทั้งบนและล่าง จะตัดอาหารให้เหลือชิ้นเล็กๆ ฟันกรามจะบดอาหารให้ละเอียด เด็กๆควรจะดูแลรักษาฟันให้สะอาด โดยการแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ฟันของเราจะมีฟันน้ำนมและฟันแท้นะคะ ฟันของเด็กๆส่วนมากยังเป็นฟันน้ำนมอยู่นะคะ และเมื่อฟันน้ำนมหลุดจะเป็นฟันแท้ขึ้นมานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ วันที่ 3 เรื่องหน้าที่ของฟัน เด็กๆรู้ไหมคะว่าฟันมีหน้าที่ช่วยบดเคี้ยวอาหารที่เราทานเข้าไปให้ละเอียด และยังช่วยในการพูดและออกเสียงได้อย่างชัดเจน รวมถึงช่วยรักษารูปร่างหน้าตาของเราให้สวยงามค่ะ ใครอยากเป็นคนสวยคนหล่อต้องดูแลฟันของตนเองให้แข็งแรงสวยงามอยู่เสมอนะคะ แล้วพบกันใหม่วันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ วันที่ 4 เรื่องการแปรงฟันที่ถูกวิธี ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา เรามาฟังเพลงแปรงฟันกันก่อนนะคะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องตามเลยนะคะ เราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
Indie Song Kids Channel.
มามามาเรามาแปรงฟันกันเถอะ ใครอยากฟันขาว อยากฟันสวยก็ต้องแปรงฟัน ใครไม่อยากฟันดำ ใครไม่อยากฟันล้อ ใครไม่อยากฟันผุก็ต้องแปรงฟัน เช้าก็แปรง เย็นก็แปรง ฟันสะอาดดีดี ทุกทุกซี่ ทุกทุกวัน ฟันสะอาดจัง ฟันข้างบนน่ะ เราก็แปรงลงล่าง ฟันข้างล่าง เราก็แปรงขึ้นบน น้องน้องหนูหนูอย่าลืมแปรงฟันทุกทุกคืน ฟันเราจะแข็งแรงถ้าไม่ลืมแปรงฟัน ฟันเราจะแข็งแรงถ้าไม่ลืมแปรงฟัน มามามาเรามาแปรงฟันกันเถอะ ใครอยากฟันขาว อยากฟันสวยก็ต้องแปรงฟัน ใครไม่อยากฟันดำ ใครไม่อยากฟันล้อ ใครไม่อยากฟันผุก็ ต้องแปรงฟัน
ครูจะมาสาธิตวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ อุปกรณ์ของคุณครูก็มีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน ฟันปลอม คุณครูจะมาสาธิตให้ดูนะคะ นำแปรงสีฟันและยาสีฟัน ใส่เข้าไปบีบบีบเข้าไปนะคะ เด็กๆดูนะคะนำแปรงสีฟันไว้ตรงที่ฟัน ถ้าแปรงฟันอยู่ด้านล่างเราก็ปัดขึ้นด้านบน ถ้าอยู่ด้านบนเราก็ปัดลงด้านล่าง ให้ทั่วๆเลยนะคะลูกให้ทั่วๆเลยนะคะ ให้ทั่วๆฟันของเรานะคะ ฟันของเราก็จะได้สะอาด ให้ทั่วๆ เสร็จแล้วเราก็อ้าปากของเราเองอ้าปากของเราเอง ตรงฟันมุมนี้นะคะลูกเป็นฟันที่บดเคี้ยวอาหาร ทั้งด้านล่างและด้านบน เด็กๆต้องแปรงฟัน ตรงที่บดเคี้ยวอาหารนะคะลูกนี่ แปรง ทั้งข้างนอกและข้างในให้สะอาดนะคะลูก ทั้งข้างนอกและข้างในให้สะอาด นี่ข้างล่างก่อนนะคะเด็กๆ ต่อไปด้านบนด้วย เด็กๆอย่าลืมนะคะ เราไม่ใช่ว่าแปรงแต่ข้างล่าง เราต้องเอาด้านบนด้วยนะคะ ดูนะคะ แปรงด้านบนด้วย จะทำให้ฟันของเด็กๆดูสะอาดและมีกลิ่นหอม แล้วเด็กๆอย่าลืมรักษาฟันของตัวเองด้วยนะคะ 4 ขั้นตอนง่ายๆใช่ไหมคะเด็กๆ ใครที่ทำครบ 4 ขั้นตอน รับรองฟันขาวสะอาดแข็งแรงแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่วันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันที่ 5 เรื่องประโยชน์และการดูแลรักษาฟัน คุณครูมีนิทานเรื่องฟอฟันน่ารู้มาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ
อยากจะมีลมหายใจหอม
ฟอฟันน่ารู้ ตอน น้องปันฟันผุ คุณแม่ครับ น้องปันปวดฟัน
ไหนแม่ขอดูหน่อยสิจ้าลูก สงสัยคงต้องไปหาหมอฟันแล้วล่ะ
คุณแม่ หมอฟันน่ากลัวไหมครับ
ไม่น่ากลัวหรอกจ้า
ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะไหนลองอ้าปากสิจ๊ะ นี่ไง เจอฟันผุแล้ว ไม่ต้องกลัวไป ฟันที่ผุเป็นฟันน้ำนม ซึ่งจะมีฟันแท้ขึ้นมาแทนที่ การป้องกันไม่ให้เกิดฟันผุ หลังรับประทานอาหารเสร็จ จะต้องแปรงฟันให้สะอาด จนไม่มีแบคทีเรียหลงเหลืออยู่ และลดอาหารจำพวกน้ำตาล เช่นลูกอม ลูกกวาด หรือช็อกโกแลตได้ด้วยก็จะยิ่งดีมากเลยนะจ๊ะ เราควรจะเลือกยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์รับประทานอาหารที่มีแร่ธาตุและวิตามินที่มีประโยชน์ต่อเหงือกและฟัน เช่นนม ฝรั่ง แตงกวา มะเขือเทศ และอย่าลืมมาพบคุณหมอเพื่อมาตรวจสุขภาพในช่องปากอย่างน้อยปีละ2 ครั้งด้วยนะจ๊ะ
การมาพบคุณหมอฟันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ลูกคิดเลยใช่ไหมจ๊ะ
ครับ คุณแม่
เป็นอย่างไรบ้างคะ ใครไม่อยากฟันผุเหมือนน้องปัน ก็ดูแลรักษาฟันของเรา โดยการทานอาหารที่มีประโยชน์ และแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งอย่างถูกวิธี พบคุณหมอฟันอย่างน้อยปีละ2 ครั้ง เพื่อสุขภาพฟันที่ดีของเด็กๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อยากจะมีลมหายใจหอมยิ้มให้ชื่นบาน